พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่ความจริงแล้วซึ้งใจ เกิดสัจจะ เกิดความจริงในใจทุกคนเกิดความจริงแล้วเกิดอะไรเกิดแสดงผลงานออกมาจริงใจรู้ใจเขารู้ใจเรา เราก็ต้องรู้ใจเขาเขาต้องรู้ใจเราเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขา มันก็จะเกิดผลดีเกิดขึ้นผลร้ายจะไม่มีเลย คนนั้นจะเต็มไปด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรม สรุปให้ฟังสั้นๆเข้าถึงสองถึงใจสามฝ่ายดีสี่มีสัจจะห้า กตัญญูกตเวทิตาธรรม เกิดขึ้นแก่ท่านแน่นอน
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง